โรงเรียนภูมิวิทยาได้นำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนภูมิวิทยาก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 จนถึงปัจจุบันรวม 98 ปี โรงเรียนภูมิวิทยาตั้งอยู่เลขที่ 660 หมู่ 1 ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 1,204 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 61 คน โดยมีนายนิยมสิงห์คำคูณเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียน 3 คน 1. นางพนิษฐาแคภูเขียว รับผิดชอบ ฝ่ายบริหารงบประมาณและฝ่ายบริหารงานบุคคล 2. นางสุขสวัสดิ์จันทวัฒน์รับผิดชอบฝ่ายบริหารวิชาการ 3. นายเอกวิทย์ขวัญวงศ์รับผิดชอบฝ่ายบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ โรงเรียนภูมิวิทยาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีเครือข่ายร่วมพัฒนา นำพาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน ปรัชญาโรงเรียน วิชาการดี กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม นำเทคโนโลยี สู่วิถีความพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน ไหว้ น้อมนบ พบสวัสดี วจีไพเราะ เอกลักษณ์ สวดมนต์วันพระ ธรรมะนำชีวี สุภาษิต วิสุขา สังคัสสะ สามัคคี แปลว่า ความสามัคคีของหมู่คณะจะทำให้เกิดสุข สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง โครงสร้างการบริหารของสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารงานได้แก่ 1. การบริหารงาน 4 ฝ่าย 2. การบริหารงานแบบสายชั้น 3. การบริหารงานแบบกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลยุทธ์การบริหารงาน กลยุทธ์ที่ 1 ส่งเสริมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 2 ส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 3 ส่งเสริมพัฒนากระบวนการบริหารจัดการ กลยุทธ์ที่ 4 ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นวัตกรรมในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จ ภูมิโมเดล ดังนี้ P หมายถึงการมีส่วนร่วมประสานความร่วมมือกับสถานศึกษา H หมายถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับบุคลากร ในการใช้ความรู้ความสามารถของตนเองที่มี เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่และสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ U หมายถึงมุ่งเน้นการทำงานอย่างสร้างสรรค์และมีเอกภาพกับภาคีเครือข่าย M หมายถึงการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามาบริหารจัดการศึกษา การดำเนินงาน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ 1. มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจน 2. มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา 3. ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย 4. พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ 5. จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ 6. จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ 7. จัดโครงการห้องเรียนพิเศษแบบเข้ม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้และสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมีคุณภาพ จากเจ้าของภาษา การดำเนินงานด้านคุณภาพของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน 1. มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ 2. มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา 3. มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม 4. มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 5. มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา 6. มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 1. มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด 2. มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย 3. การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย 4. สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม การดำเนินงานด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. จัดการเรียนรู้กระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ 2. ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. มีการบริหารจัดการเรียนเชิงบวก 4. ตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน 5. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้หรือ PLC ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 พบว่า คะแนนเฉลี่ยในภาพรวมสูงกว่าระดับประเทศ มีนักเรียนจำนวน 1 คน สอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 100 คะแนนเต็ม มีนักเรียนจำนวน 2 คน สอบวิชาภาษาอังกฤษ ได้คะแนนสูงสุดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 2. ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยในภาพรวมสูงกว่าระดับประเทศ 3. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนเฉลี่ยในภาพรวมสูงกว่าระดับประเทศ 4. ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ภายใต้โครงการวิทยาศาสตร์พลังศิษย์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 96 โรงเรียนทั่วประเทศ 5. ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น และครูผู้สอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. ได้รับรางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม เหรียญทองระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนภูมิวิทยามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ มีจิตสาธารณะ และมีสมรรถนะที่พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงสู่โลกอนาคต ขอบคุณค่ะ